นี่ตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณ จุดกางเต็นท์หาดมัจฉานุนะทุกคนนะอยู่ด้านหน้านะครับ ตอนนี้เวลาตีห้าสามสิบห้านาทีนะครับ นี่เราก็จะได้ยินพวกเสียงเรือนะครับ เสียงเรือไปวางอวนวางกุ้งวางปลาอะไรประมาณนี้ บรรยากาศ ด้านหน้าเราตรงนี้จะเป็นเกาะกูดนะครับตรงนี้ จะเป็นเกาะกูดส่วนทางขวานู้น จะเป็นเกาะช้างนะครับพวกเกาะช้างเกาะกระดาษอะไรทั้งนี้ครับ นี่นี่หน้าหาดตอนนี้ ช่วงนี้น้ำก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับน้ำจะขึ้นสูงประมาณนี้เลย ใครที่ ชอบจุดกางเต็นท์เงียบสงบนะครับแบบว่าเป็นหาดส่วนตัวเลย จุดกางเต็นท์นี้ก็ รับได้ประมาณสามสิบคนนะครับว่า ส่วนมากเขาก็มีศาลาให้อยู่สองศาลานะครับ พี่เจ้าของใจดีนะทุกคนนะที่นี่ใครที่ สนใจมาพักผ่อนก็ลอง มาดูจุดกางเต็นท์ ที่คลองใหญ่ก็จะเป็นจุดกางเต็นท์หาดมัจฉานุนะครับ อีกหนึ่งจุดนะ ที่พักแถวนี้ก็ถูกนะที่พัก ที่พักแถวหาดบรรชื่นก็มีนะราคาเริ่มต้นที่พันพันสองจนถึงสองพันสี่พันก็มีนะ นี่ บรรยากาศ โอ้น้ำใสด้วยนะทุกคน น้ำยังใสอยู่นะ ช่วงนี้ก็ ตอนนี้ช่วงเย็นนะฝนจะตกนะครับ ฝนจะตกทุกวันช่วงเย็นเลยที่คลองใหญ่ ใครที่ ไปกางเต็นท์ที่จันทบุรีนะครับเราอยากจะมากางต่อแถวคลองใหญ่ครับ นี่เป็นอีกหนึ่งจุดเลยที่แนะนำเลยนะครับใครสนใจลองมาดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับที่ใต้คอมเมนต์เนาะ ใครที่สนใจชอบจุดกางเต็นท์เงียบเงียบสงบนะครับ ถามว่าที่คลองใหญ่จะมีที่กางเต็นท์ก็ จะมีหาดมัจฉานุนะครับมัจฉานุตรงตรงนี้ก็ด้านข้างก็ ข้างๆกันก็เป็นจุดกางเต็นท์ที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับ มีอยู่ สามจุดสี่ จุดนะครับ แล้วหรือว่า จะกางที่บริเวณหาดลับนะหาดลับหาดบรรชื่น ก็กางได้นะตรงนั้นก็ คนก็จะพลุกพล่านหน่อยเรามีวัยลงวัยรุ่น เข้าออกเยอะนะครับแต่ถ้า จุดนี้จะไม่มีคนเข้าออกนะเป็น เป็นเหมือนที่ส่วนบุคคลนะเนาะ ใครสนใจลองมาดูนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเก็บบรรยากาศภาพมุมสูง ให้ชมนะกับบริเวณ จุดกางเต็นท์มัจฉานุจากที่เมื่อก่อนเราเคยเก็บบรรยากาศให้ชมแล้วว่า เป็นยังไงตอนนี้มีอะไรอัปเดตบ้างครับสำหรับจุดกางเต็นท์นี้ เราเล่นน้ำกันดีกว่าตอนนี้ตีห้าครึ่งนะครับ ด้านขวานั้นก็จะเป็น ไฮโอเชียนนะไฮโอเชียนตรงนั้นก็จะมี คาเฟ่มีที่พักเหมือนกันครับตรงนั้นก็จะมีที่ ที่พัก คาเฟ่อาหารอีกหนึ่ง อีกหนึ่งจุดครับด้านหน้าโน้นครับนี่ด้านหน้านิ้วผมเลย ที่เป็นบ้าน อ่าเป็นบ้านของแม่บอยอยู่ตรงบริเวณนั้นนะ ใครรู้จักบอยไหนก็นั่นนะเป็นบอยเอนเตอร์เทนป่ะ ผมจำไม่ผิด เล่นน้ำดีกว่า โอ้บรรยากาศอย่างดี ตอนเย็นสวยนะตอนเย็นแล้วถ้ามาช่วงยิ่ง เดือนไหนผมไม่แน่ใจว่าผมผมก็จะมาถ่าย เรื่อยๆนะบริเวณคลองใหญ่เมื่อก่อนเนาะแต่ตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ที่คลองใหญ่แล้ว ผมกลับไปอยู่สุรินทร์แล้ว อู้ มีแมงกะพรุนด้วย ตัวละตัว โอ้ท้องฟ้าอย่างสวยนะครับ รู้สึกว่าจะมีแมงกะพรุนด้วยนะทุกคน ใครเล่นก็ระวังด้วยนะครับ แมงกะพรุนอยู่ที่แขน สบายใจที่สุดเลยหลังจากเมื่อวานเครียดมา